สวัสดีค่ะเด็กๆ อยู่บ้านช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในช่วงเปิดเทอม ตอนนี้ให้เด็กๆเข้าไปดูคลิปเพื่อที่จะ ศึกษาความรู้เป็นทุนให้กับตัวเองไปก่อน และเราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมอีกทีในช่วงเปิดเทอม ตอนนี้ไปเจอกับคลิปที่น่าสนใจเลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะป หก พบกับคลิปนะคะ แล้วก็เราเรียนกันในส่วนของ การดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องเรือน เครื่องเรือนนะคะเป็นสิ่งของที่เราสามารถเคลื่อนย้ายได้ มีประโยชน์ในการใช้สอยนะคะ แล้วก็ใช้ประดับตกแต่งห้องต่างๆ เช่น โต๊ะ ตู้นะคะแล้วก็ในส่วนของเครื่องเรือนต่างๆ จะประกอบด้วยวัสดุหลายชนิดนะคะ เช่นไม้ ผ้า สแตนเลส หนังแท้ หนังเทียมนะคะ เราไปดูกันสิคะว่าการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องเรือนนั้น เราทำกันอย่างไรบ้าง เครื่องเรือนไม้นะคะ ก็จะมีความสวยงามตามธรรมชาตินะคะ ของเนื้อไม้แต่ละชนิด แต่ถ้าเครื่องเรือนไม้นั้นถูกน้ำหรือความชื้นนะคะ ก็จะทำให้เนื้อไม้นั้นโป่งพอง แล้วถ้าเกิดรอยขีดข่วนออกมาอีกนะคะ จะทำให้ในส่วนของไม้นั้นก็อาจจะชำรุดได้ เรามาดูวิธีการดูแลรักษาแล้วก็ทำความสะอาดเครื่องเรือนไม้กันนะคะ อันดับแรกเลย เราไม่ควรวางเครื่องเรือนไม้นะคะ ไว้ในบริเวณที่เปียกชื้นนะคะ เราควรวางไว้ในบริเวณที่ร่มและแห้งนะคะ เครื่องเรือนไม้ถ้ามีรอยขีดข่วนนะคะ เราใช้ผ้าแห้งนะคะ ชุบน้ำมันชักเงา ถูรอยขีดข่วนนั้นนะคะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้แห้งส่วนเครื่องเรือนไม้นะคะ ที่มีฝุ่นละอองเกาะอยู่นะคะ เราก็ใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นละอองนั้น แล้วก็เราอาจจะใช้ผ้าแห้งนะคะ เช็ดอีกครั้งหนึ่งก็ได้ และในการทำความสะอาดเครื่องเรือนนั้น หากเครื่องเรือนไม้นั้นเกิดรอยคราบเป็นวงนะคะ เราก็ใช้กระดาษซับชนิดหนานะคะ วางทับเหนือรอย แล้วใช้เตารีดนะคะ ที่ร้อนปานกลางนะคะ วางนาบลงไปซ้ำกันหลายๆรอบนะคะ จนกว่ารอยนั้นจะจางหายไป หรือใช้ผ้าแห้งสะอาด แล้วชุบน้ำมันการบูรนะคะ เช็ดถู รอย จนกว่ารอยจะหายไปนะคะเด็กๆ และเครื่องเรือนไม้ที่มีคราบจากสีให้ใช้ผ้าชุบน้ำมันสนนะคะเช็ดออก แล้วใช้ผ้าชุบน้ำมันชักเงาถูให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของเครื่องเรือนไม้ที่เปื้อนน้ำตาเทียนนะคะ น้ำตาเทียน ให้ขูดน้ำตาเทียนออก แล้วใช้น้ำมันสนนะคะ ผ้าชุบน้ำมันสน เช็ดให้สะอาดนะคะ เราจะใช้น้ำมันสนนะคะในการเช็ดน้ำตาเทียนนะคะ มาดูในส่วนของเครื่องเรือนหวายนะคะ เครื่องเรือนหวายเป็นวัสดุธรรมชาติ ลำต้นมีลักษณะเป็นเส้นนะคะ กลมๆ เป็นเส้นเหนียวนะคะ สีคล้ายกับต้นไผ่ นิยมนำมาทำเครื่องจักสานนะคะ และเครื่องเรือน เส้นหวายที่นำมาใช้ทำเครื่องเรือนนั้น หลังจากถักสานพันสอดให้เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ แล้วเราก็ทาด้วยสารเคลือบเงา เช่นแลกเกอร์นะคะ การดูแลรักษาเครื่องเรือนหวาย ถ้ามีฝุ่นละอองมาเกาะนะคะ เราก็ใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นออกนะคะ แล้วก็เช็ดด้วยน้ำยาเคลือบเงานะคะ เป็นครั้งคราวนะคะ เราจะไม่ทำเป็นประจำนะคะ เครื่องเรือนหวายนะคะ ที่มีคราบสกปรกติดแน่นนะคะ แล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดไม่ออก เราก็ใช้น้ำนะคะ ฉีดพ่นโดยเราจะฉีดพ่นให้น้ำมันเป็นฝอยนะคะ หรือเราจะใช้ฝักบัวนะคะ ฉีดทำความสะอาด แล้วผึ่งแดดให้แห้งนะคะ ก่อนที่จะเก็บเข้าที่ แต่ถ้าเครื่องเรือนหวายยังชื้นอยู่นะคะ มันจะเกิดการขึ้นรานะคะ ฉะนั้นเราจะต้องตากให้แห้ง เครื่องเรือนหวายที่เกิดการหย่อนตัวเป็นแอ่งนะคะ เราสามารถทำให้เครื่องเรือนหวายนั้นคืนตัวได้บางส่วนนะคะ โดยการล้างเครื่องเรือนหวายด้วยน้ำสบู่อุ่นๆนะคะ แล้วเราล้างด้วยน้ำสะอาด นำมาผึ่งแดดให้แห้ง บอกแล้วนะคะว่าต้องผึ่งให้แห้งนะคะ ถ้าไม่แห้งจะทำให้เกิดการขึ้นราได้ มาดูต่อนะคะในส่วนของเครื่องเรือนหนังนะคะ ซึ่งมีอยู่สองประเภท ก็คือเครื่องเรือนหนังแท้และเครื่องเรือนหนังเทียมนะคะ เครื่องเรือนหนังแท้จะเป็นธรรมชาติกว่านะคะ ดูเป็นธรรมชาติและฝุ่นเกาะได้ยากกว่าเครื่องเรือนบุผ้า สำหรับเครื่องเรือนหนังเทียมนะคะ ผลิตจากพลาสติกประเภท พี ยู และ พี วี ซี นะคะ จะทำเลียนแบบหนังแท้ จึงดูแลรักษาคล้ายๆกันนะคะ แต่การทำความสะอาดและดูแลรักษานั้น เราจะมีวิธีการดูแลรักษาและทำความสะอาดอย่างไร ดูกันนะคะ เครื่องเรือนหนังแท้และเครื่องเรือนหนังเทียมนะคะ ที่มีฝุ่นเกาะก็ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ แล้วเช็ดทำความสะอาดเป็นประจำ เครื่องเรือนหนังแท้และหนังเทียมนะคะ ที่มีรอยเปื้อน เราจะใช้ผ้าชุบน้ำสบู่นะคะ ถูเบาๆจนรอยเปื้อนนั้นหมดไป แล้วเราจึงใช้ผ้าแห้งนะคะ เช็ดอีกครั้งหนึ่ง เครื่องเรือนหนังแท้นะคะ ในการทำความสะอาด เราจะใช้น้ำยาทำความสะอาดหนังแท้เท่านั้นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้หนังนั้นแตกแห้งและแข็งกระด้าง แล้วเราก็ห้ามใช้สารเคมีที่เป็นกรดนะคะ มาทำความสะอาดเครื่องเรือนหนังแท้ เครื่องเรือนหนังแท้และหนังเทียม เราจะห้ามใช้น้ำยาที่มีส่วนผสมของทินเนอร์ น้ำมันสน และมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ ในการทำความสะอาดเราจะไม่ใช้เลยนะคะลูก เครื่องเรือนบุผ้านะคะ ผ้าทำจากวัสดุธรรมชาติ เมื่อใช้งานเราจึงรู้สึกสบายนะคะ ไม่ร้อนแต่ปัญหาที่พบก็จะเกี่ยวกับฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็ความชื้นทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ เราจึงต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเรือนบุผ้า เราจะดูแลดังนี้นะคะเครื่องเรือนบุผ้าที่มีฝุ่นละออง เราก็ใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นออก หรือใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดฝุ่นออกก็ได้นะคะ เครื่องเรือนบุผ้าที่เปียกน้ำ เราก็จะใช้ผ้าซับน้ำออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราจึงใช้ไดร์เป่าผม เป่าให้เครื่องเรือนบุผ้านั้นแห้งนะคะ ในส่วนของตรงนี้ เครื่องเรือนบุผ้าที่มีขนของสัตว์เลี้ยงนะคะ เมื่อเราเลี้ยงสัตว์ประเภทสุนัขแมวนะคะ แล้วมีขนของสุนัขและแมวเกาะติดอยู่นะคะ เราก็ใช้ลูกกลิ้งนะคะ ลูกกลิ้งนี้ชนิดที่มีกาวนะคะ กลิ้งบริเวณที่มีขนสัตว์หรือใช้กระดาษกาวพันรอบนิ้วมืออ่านะคะ แล้วก็ด้านที่ มีกาวหันออกด้านนอกนะคะ แล้วแตะบริเวณที่มีขนสัตว์นะคะ เพื่อเก็บในส่วนของขนสัตว์ออกให้หมดนะคะ ตรงนี้ก็สามารถทำได้ เครื่องเรือนบุผ้าที่มีรอยเปื้อนคราบอาหาร ให้ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำสบู่นะคะ หรือผงซักฟอก เช็ดรอยเปื้อนแล้วซับออกด้วยผ้าแห้งนะคะ เครื่องเรือนโลหะนะคะ โลหะก็จะมีอยู่หลายชนิดนะคะ เช่นเหล็ก อลูมิเนียม สแตนเลส โครเมียมนะคะ ซึ่งโลหะเหล่านี้ก็จะมีความแข็งแรงนะคะ ทนทาน แต่บางชนิดนะคะ ไม่ทนต่อความชื้น แล้วก็ทำให้เกิดสนิมนะคะ เช่นเครื่องเรือนที่ทำจากเหล็กนะคะ เราจึงทำความสะอาดเครื่องเรือนโลหะ โดยมีวิธีการต่างๆ ดังนี้นะคะ อ่า อันแรกเลย จัดวางเครื่องเรือนโลหะในบริเวณที่แห้ง ไม่เปียกชื้นนะคะ ถ้าเปียกชื้นก็จะทำให้เกิดสนิมขึ้นได้ เช็ดทำความสะอาดเครื่องเรือนโลหะด้วยผ้าแห้งนะคะ เป็นประจำเลยนะคะ ถ้าเครื่องเรือนโลหะเปียกน้ำ เราต้องรีบเช็ดทันทีนะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดสนิมได้ นอกจากเครื่องเรือนที่เรากล่าวมาแล้วนะคะ ก็จะมีพวกเครื่องเรือนแบบพลาสติก ซึ่งไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่นะคะ ความแข็งแรงก็จะขึ้นอยู่กับพลาสติกแต่ละชนิดด้วยนะคะ การดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องเรือนพลาสติกนั้น ทำได้โดยการวางไว้ในที่ร่มนะคะ เราจะไม่เอาออกตากแดดนะคะ จะใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจานหรือน้ำผสมผงซักฟอกนะคะ ขัดถูแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด แล้วจึงเช็ดให้แห้งนะคะ เราจึงนำมาใช้งานได้นะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ มีด้วยกันหลายชนิดเลย เช่น ทีวี ตู้เย็น เครื่องเสียง พัดลม ไมโครเวฟ ใช่ไหมคะ กระติกน้ำร้อน เตารีด เรามาดูกันสิคะว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ เรามีวิธีการดูแลรักษากันยังไงนะคะ การดูแลรักษานะคะ โทรทัศน์นะคะ เราจะเลือกเสาอากาศนะคะ คุณภาพดี ติดตั้งนอกบ้านนะคะ โดยหันเสาอากาศไปทางที่ตั้งของสถานีนะคะ ในลักษณะตั้งฉาก วางโทรทัศน์ในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ แล้วก็ห่างจากผนังอย่างน้อย สิบ เซนติเมตร เพื่อระบายความร้อนจากตัวเครื่อง ไม่ควรปรับจอภาพให้สว่างเกินไป เพราะว่าจะทำให้หลอดภาพนั้นมีอายุการใช้งานที่สั้นลง แล้วก็สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าด้วยนะคะ เลิกใช้เมื่อไหร่เราก็ถอดปลั๊กทันที ส่วนการทำความสะอาดทีวีหรือโทรทัศน์ของเรานะคะ เช็ดด้วยผ้าแห้งนุ่มๆนะคะ ส่วนจอภาพนั้นเราจะใช้ผ้านะคะ ชุบน้ำบิดหมาดๆแล้วเช็ดนะคะ แล้วก็เราจะเช็ดไปในทางเดียวกัน อาจจะเช็ดจากซ้ายไปขวา หรือจากบนลงล่างก็ได้นะคะ แล้วเราก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกรอบหนึ่ง โทรทัศน์จอแบนหรือที่เรียกว่าจอ แอล ซี ดี นะคะ เราจะใช้ผ้าอ่อนนะคะ นุ่มเลย เช็ดนะคะ โดยเราจะต้องชุบน้ำอุ่นหรือน้ำสะอาดก่อนนะคะ บิดให้หมาดๆนะคะเด็กๆ เช็ดหน้าจอไปในทางเดียวกัน จากซ้ายไปขวาหรือจากบนลงล่างก็ได้ค่ะ มาดูการดูแลรักษาตู้เย็นนะคะ ไม่ควรเปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆ ไม่ใส่ของร้อนเข้าไปในตู้เย็นนะคะ เพราะจะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้านะคะ แล้วเราไม่ควรจะใส่ของเข้าไปในตู้เย็นจนแน่นเกินไปนะคะเด็กๆ เพราะว่าความเย็นจะหมุนเวียนไม่ทั่วถึงนะคะ อาหารบางชนิดอาจจะไม่ได้รับความเย็น จึงทำให้อาหารนั้นเน่าเสียได้นะคะ มันละลายน้ำแข็งนะคะเด็กๆ ถ้าเราเห็นน้ำแข็ง นั้นเกาะติดอยู่หนาเกินหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เราก็กดสวิตช์ละลายน้ำแข็งได้เลย ไม่ให้ใช้มีดหรือของมีคมนะคะ แซะน้ำแข็งในช่องแช่แข็งนะคะ ตั้งอุณหภูมิภายในตู้เย็นให้เหมาะสมตามคู่มือนะคะ เพราะว่าจะทำให้ประหยัดพลังงานไฟฟ้าด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของการทำความสะอาด เราใช้ผ้านุ่มนะคะ ชุบน้ำบิดหมาดๆ เช็ดภายนอกตู้เย็น ส่วนภายในตู้เย็นเราจะใช้ผ้าชุบน้ำยาทำความสะอาดนะคะ บิดหมาดๆ เช็ดนะคะ สำหรับถาดหรือชั้นวางที่ถอดได้นะคะ ให้ถอดออกมาล้างนะคะ ด้วยน้ำยาล้างจาน และก็น้ำสะอาด จากนั้นผึ่งหรือเช็ดให้แห้ง แล้วเราจึงนำไปใส่ในตู้เย็นเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้คุณครูก็สอนในเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้า การดูแลรักษาในส่วนของเครื่องเรือนนะคะ เราก็จบการเรียนวันนี้นะคะ เด็กๆ ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ
ดูจบแล้วเด็กๆเข้าใจไหมเอ่ย ถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูคลิปซ้ำอีกรอบนึงนะคะ ถ้ารอบเดียวไม่พอย้อนกลับไปดูสองรอบ เสร็จแล้วก็ทำแบบฝึกหัดถ่ายรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย